หวาน หวานหวาน ปะตัว พี่ลินเคยโกหกไหมล่ะ ฮะ ช่วงนี้เยอะมากเลยนะคะมะปรางมะยมชิด ของแสบบลูบนองบาว อร่อยอร่อยอร่อยนะคะ มะปรางกับมะยมชิดมันแตกต่างกันตรงไหนเนาะ ก็น่าจะเรียกว่ามะปรางลูกใหญ่มะปรางลูกเล็กเนาะ ทำไมเขาต้องเรียกมะยมชิดนะ หวาน มีคลิปฮาฮาเหรอ มะปรางลูกไม่ใหญ่ แต่ว่ามะยมชิดนะลูกใหญ่ อันนี้แหละมะปราง มะปราง ฮะ ปลา จริงอ่ะ อือ เฮ้ยขนลุก นี่แหละไม่อยากจะลงน้ำเพราะอย่างนี้แหละ
น้องมันจะเป็นอะไรล่ะปลาไหล
ไม่เอากลัว ไม่ชอบ
ปลาไหลไปส่องดูอยู่
มีคนไปตอง อึ่งมานะคะ
เจอแต่ปลาไหล
เจอปลาไหลน้องบ่าว เฮ
ปลาไหลเยอะแน่นอน้
อ ถ้าเป็นมะยมชิดนะใช่แต่มะปรางนะไม่ใหญ่เล็ก มะปรางเล็กอะไรขายอะไร เนี่ย มะปราง
มะปิงจะลูกเล็กกว่านี้อีก มะปรางมะปิงมะยงชิด
ลืมเอาแก้วน้ำแข็งมา น้ำไม่เย็น มีหิ่งห้อยด้วยน้องบ่าว
ว้าวแอ้สวัสดี
ขำขำขำ
พาเขาเดินไปดูมา
อะไร ไม่เอา มืด
อ๋อมันจะมืดอะไรเรามีไฟฉายส่องอยู่แล้ว มีไฟโซลาร์เซลล์ส่อง
ถ้ามาสอยอันนี้ไปให้พี่จรัญนะยังจะอันนี้เนาะ จะล้างทำไม
มันไม่ใช่ลูกของเรา
มันปลอดสารพิษ
มันต้นของเขาไม่ใช่ของเรา
เอาต้นของเขามันก็อยู่ข้างบนมันเกี่ยวอะไรกัน ไปตักน้ำในกระติกมากินหน่อยเผื่อมันเย็น อันนี้มันไม่เย็นอะ เสียงอะไรอะน้องบ่าว นกอะไรนะ โอ้ธรรมชาติมากเลย นอนฟังเสียงกบเขียด จิ้งหรีดเรไร เย็นไหม ก็งั้นแหละใช่ไหม
มันไม่โดนแดดเนาะ สวัสดี คุณวีน่า
น้องวิล่าน้องวีน่าสอบเสร็จหรือยังจ๊ะก็ยังเย็นกว่าในขวดดิ มีแรง
มาวันไหนก็ถามแต่เรื่องสอบปัจจุบัน
เอาให้กำลังใจน้องเขาเนาะ นี่แหละ